สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง มีโรงเรียนในสังกัดทั้งสิ้น เจ็ดสิบ โรงเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สี่สิบเก้า โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ ของโรงเรียนทั้งหมด ซึ่งโรงเรียนขนาดเล็กส่วนใหญ่ของเรายังประสบปัญหาด้านบุคลากร ขาดครูที่ตรงตามสาขาวิชาเอก งบประมาณไม่เพียงพอ ขาดวัสดุอุปกรณ์ สื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย บางโรงเรียนยังขาดท่านผู้บริหาร ผู้บริหารยังขาดการนำเทคโนโลยีหรือนำนวัตกรรมมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพการศึกษาในภาพรวมเป็นอย่างมาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง โดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ได้จัดทำแนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก โดยใช้โมเดล ยู ที ที วัน Smart กำลังสอง ดังนี้ U Understand เริ่มต้นด้วยการสร้างความเข้าใจกับทุกภาคส่วน T Teamwork มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการบริหารโรงเรียนขนาดเล็ก T เทคโนโลยี มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการ เพื่อให้ได้ข้อมูลสารสนเทศที่แม่นยำ O Organization ดำเนินการปรับโครงสร้างการบริหาร โดยใช้รูปแบบกลุ่มโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนขนาดเล็กจะสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกัน และได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียนที่มีศักยภาพสูงกว่า N Network การสร้างความร่วมมือ และประสานการสนับสนุนด้านงบประมาณ E Evaluation ร่วมกันนิเทศติดตาม ประเมินผลการจัดการศึกษา ปรับจุดด้อย เสริมจุดเด่น เน้นสร้างขวัญและกำลังใจ จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนขนาดเล็ก ได้มีแนวทางการบริหารจัดการ จนเกิดเป็นวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ มีนวัตกรรมการบริหาร สะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพของผู้เรียน ทั้งในด้านวิชาการ ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข ให้ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ดังตัวอย่างสองโรงเรียนต่อไปนี้
โรงเรียนบ้านหนองแห้ว ประสบความสำเร็จด้วยบ้านหนองแห้ว School Model ที่ขับเคลื่อนด้วยกระบวนการ สอง พี สาม เอ และหลักบวร โรงเรียนจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ และส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เน้นการอบรมระเบียบวินัย จิตสาธารณะ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และเปิดประสบการณ์นอกห้องเรียน ส่งผลให้ได้รับการยอมรับจากชุมชน มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และได้รับรางวัลเชิงประจักษ์ ได้แก่ ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม และรางวัลโรงเรียน ดี แอล ที วี ที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ โรงเรียนวัดดอนกลอย ได้นำ Aspire Model มาใช้ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยเริ่มจากการวิเคราะห์ปัญหา และความต้องการของผู้เรียน การวางแผน การจัดครูเข้าห้องเรียน การออกแบบกิจกรรมที่ตอบสนองความแตกต่างของผู้เรียน อาทิ กิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning Smart Start เติมธรรมนำใจ และกิจกรรมเสริมปัญญา มีการสะท้อนผลผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อนำมาวางแผนพัฒนาในปีการศึกษาต่อไป ผลลัพธ์ที่ได้คือการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งผลให้ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชน ขอชื่นชมในความมุ่งมั่นของผู้บริหารและคณะครูทั้งสองโรงเรียนที่ได้สร้างสรรค์นวัตกรรมและขับเคลื่อนการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นต้นแบบของโรงเรียนขนาดเล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง